คำแนะนำที่ใช่ที่สุด ถ้าหากว่าคุณอยากจะขายได้กับทุกๆสถานการณ์ หากว่าวันนี้คุณเป็นนักขาย ให้คุณคิดว่าคุณเป็นนักแก้ปัญหา คิดว่าตัวเองเป็นที่ปรึกษา ไม่ใช่เป็นแค่นักขายธรรมดาทั่วไป เพราะการที่เราจะขายได้กับทุกๆสถานการณ์นั้น มันจะต้องเกิดการสนับสนุนจากลูกค้า และเขาจะสนับสนุนเราได้ก็ต่อเมื่อเขารักและเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักขายจะต้องทำคือจะทำยังไงก็ได้ทำให้ลูกค้ารักทำให้ลูกค้าเป็นสาวกของเราให้ได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน คนที่เขารักเรา คนที่เขาเป็นสาวกเรา เขาจะสนับสนุนและอยู่ข้างเราเสมอ และเราจะทำให้เขาเป็นสาวกเราได้ขนาดนั้น นักขายจะต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี เป็นที่ปรึกษาการขายที่ยอดเยี่ยม ตัวนักขายจะต้องช่วยเหลือเขาให้มากพอ จะต้องช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าตัวนักขายทำอย่างเต็มที่แล้ว ตัวลูกค้าเองเขาจะสัมผัสได้ถึงการที่นักขายมาเพื่อช่วย เขาจะสัมผัสได้ว่าตัวนักขายคนนี้มาเพื่อที่จะดูแลเขา ให้จำเอาไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณแก้ปัญหาได้มาก คุณก็จะมีสาวก และคุณมีสาวกมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีคนที่สนับสนุนคุณมากเท่านั้นกับทุกๆสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องได้กลัวเลยว่าสถานการณ์ไหนที่เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เราขายไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นนักแก้ปัญหาในใจลูกค้า คุณจะขายได้กับทุกๆสถานการณ์